วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย พร้อมด้วยนาวาอากาศตรี สิทธา ธิวารี เลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย นายการุณโหสกุล นายต่อพงษ์ชัยสาร แกนนำพรรคไทยสร้างไทย เดินทางลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเตรียมพบปะประชาชน โดยมีชาวเชียงใหม่เดินทางมาให้กำลังใจในการลงพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยคุณหญิงสุดารัตน์กล่าวกับผู้สมัครสสจังหวัดเชียงใหม่ว่า ขอให้ผู้สมัครทุกคนสร้างศรัทธาให้กับประชาชนให้ได้ว่าเลือกไทยสร้างไทย ประเทศจะเปลี่ยนแปลง เราจะสร้างประเทศที่ดีกว่านี้ เพื่อคนรุ่นต่อไป ต้องให้ประชาชนเข้าใจนโยบายของพรรคอย่างนโยบายบำนาญประชาชน สามพัน บาทต่อเดือน ซึ่งพรรคได้เสนอกฎหมายไปรอไว้ในสภาแล้ว เหมือนรถไปจอดรอแล้ว เหลือแค่คนขับคือผู้สมัครทุกคนที่จะเข้าสภาไปยกมือให้กฎหมายฉบับนี้ คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวต่อว่าพรรคไทยสร้างไทยยังมีพันธกิจในการดูแลประชาชนตั้งแต่เกิดจนตาย ผ่านนโยบายสามสร้างคือ สร้างพลังอำนาจให้พี่น้องประชาชน ผ่านการแก้หนี้เติมทุน สร้างรายได้ผ่านพื้นฐานทางเศรษฐกิจของไทยเช่น ด้านเกษตร อาหาร ท่องเที่ยว และสุขภาพ ผ่านเทคโนโลยี และฐานเศรษฐกิจโลกใหม่เช่น เปลี่ยนเงื่อนไขการลงทุน บี โอ ไอ ปรับตัวชี้วัด เขตเศรษฐกิจพิเศษการท่องเที่ยว และเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้เป็นรายได้ สร้างโอกาสและความสุขด้วยนโยบายบำนาญประชาชน สามสิบ บาท พลัส นโยบายเรียนฟรีจนถึงปริญญาตรี และหวยบำเหน็จเป็นต้น